ไม่น่าเชื่อเนอะเคยมีคนบอกว่าย่านเนี้ยน่ากลัวมากๆ เดินมาปุ๊บ ทุกๆหัวมุมตึกจะมีคนโดนฆ่า
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวย่าน harlem ค่ะสำหรับคนเอเชียอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนะคะ แต่ harlem เนี่ยต้องบอกว่าดังมากๆค่ะสำหรับชาวแอฟริกันทั้งในอเมริกาแล้วก็ทั่วทั้งโลกเลยนะคะ เพราะจะเป็นย่านที่มีแต่ความเป็นแอฟริกัน มองไปทางไหนก็จะเจอกับร้านค้าร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้า รวมถึงบ้านพักอาศัยของคนแอฟริกันค่ะ มาค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ harlem ย่านโดดเด่นของคนแอฟริกัน
อยากรู้ไหมคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วจะพามาทำอะไรกัน
หลง
แหมไม่ได้หลง คือเราอะไปมาหลายย่านแล้วเนาะในนิวยอร์ก ย่านหรูหรา ย่านฮิปปี้ ย่านอินดี้ ย่านที่เขาบอกอันตรายที่สุด ย่านเนี้ยชื่อว่าย่านอีสต์ harlem ค่ะ เขาบอกว่าจะเป็นย่านที่ จะว่าไปแล้วก็ไม่ต่างกับบรอนซ์หรอกค่ะ สมัยก่อนเนี่ยอันตรายมาก น่ากลัวมาก มีทั้งแก๊ง มีทั้งปืน ทั้งยาเสพติด แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปกลายเป็นย่านฮิปสเตอร์ที่คนเนี่ยชอบมาทานอาหารแอฟริกันกัน ย่านนี้จะเป็นย่านที่มีคนแอฟริกันอยู่เยอะมากๆค่ะ ซึ่งก่อนจะมาเนี่ย ก็คุยกับที่บ้าน แล้วที่บ้านก็กังวลว่า อ้าว ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องของคนดำเนี่ยที่ชอบเหมือนเหยียดคนเอเชีย จะมีปัญหา มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการทำร้ายกันหรือเปล่า แต่ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครสนใจเรานะคะคุณผู้ชม ทุกคนเขาก็อยู่ตามทางของเขาไป เราก็อยู่ของเราไป เราจะมาที่นี่ มากินอาหารแอฟริกันหลายๆประเทศ เพราะทั้งหมดเลยนะคะในชุมชนนี้มาจากทั่วทั้งทวีปแอฟริกาเลยค่ะน่าจะผิดฝั่ง เราน่าจะต้องไปฝั่งนู้น พอได้มาเดินดูแบบหลายๆชุมชนอย่างเงี้ย เราจะรู้เลยว่านิวยอร์กเป็นเมืองที่มีคนจากทั่วทั้งโลกเลยเนาะที่เรียกว่าบ้าน คนเอเชีย คนอินเดีย คนจากยุโรป คนจากแอฟริกา จริงๆเหมือนที่อเมริกาเนี่ยก็เป็นเมืองของการโยกย้ายอยู่แล้วเนาะ ก็เลยจะมีคนจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ เห็นคุณผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองๆฟ้าๆไหมคะ
อ่า
จะเป็นสไตล์แอฟริกันค่ะ คิดว่าน่าจะโซนนี้น่าจะตามเขาไปค่ะ กล้วยลูกละสามสิบค่ะ
อืม สดๆทั้งนั้นเลยอะ เลมอน
One more.
สามมันสามเอง
Uh, what about one? How much is one? Okay, um, just just one is enough. It's really big. คือมันใหญ่มาก กินไม่หมด
อืม
Yeah, you give me back one. Um, thank you. Yes.
บรอกโคลี
เนี่ยก็เหมือนแบบอารมณ์ชุมชนนะฮัลโหล
ตลาดสด ไม่ใช่
ทำไมกล้วยเขายาวขนาดนี้ใหญ่มากอะ กินกันสามคนจะหมดไหม
เป็นสายพันธุ์ของเขา
โอ้นี่ไงตู้เย็น นี่เขาเอามาขายจากในรถนี้เลย
อืม
harlem เมื่อกี้เอาคุยกับพี่ท็อปพี่ท็อปบอกว่า อ้าว harlem ที่มีผู้หญิงอยู่เยอะๆหรือเปล่า คนไทยจะชอบคิดว่าเป็น harem แนวนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆ harlem อันนั้นภาษาอังกฤษเขาสะกด H A R แล้วก็ E M แต่อันนี้เป็น H A R L E M
อืม
มันมาจากภาษาดัตช์เป็นเมืองดัตช์เพราะว่าคนที่มาตั้งรกรากที่นี่ตอนแรกเลยเป็นคนดัตช์ก็เลยเอาชื่อเมืองของเขามาตั้งบริเวณย่านนี้ ตรงนี้แหละที่มาของการเต้น
อืม
Harlem Shake ที่ใครยังจำกันได้อยู่เนาะ
ใช่เหรอ
ใช่จริงๆมาจากที่นี่เลย
ไอ้ยะ
โอ้อุ้ยมีแบชด้วยอ่ะ Sorry, can we have a look at the buttons?
Absolutely.
Hi.
Absolutely.
Thank you.
You're welcome. How are you?
I really like the buttons.
Hello. Thank you.
Wow.
เอ็ม เจ
Yes, I give us a change.
Thank you.
This is a little bag for you.
Thank you. We don't need the bag actually.
You do not?
No.
Okay, sure. Here you are.
Thank you.
Okay, thank you.
Thank you. Have a good day.
You too.
Yeah. It's
Thank you.
Take care.
it's nice meeting you.
Enjoy your thank you and be safe.
Nice to meet you guys.
You too. Be safe. Be careful.
You too.
Thank you.
Stay safe.
Okay.
Have a good day.
Bye bye.
ที่นี่เขาเหมือนแบบ มีความอาร์ตเนาะ บางที่แบบทำเล็บ บางที่เปิดเป็นแกลเลอรี่ บางที่แบบขายของเฉพาะเจาะจงแต่ละอย่างไปเลย อันนี้ทำผม
อืม
ตัดผมมาตัดผมนะ
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยน้อง มอนซา ไม่น่าเชื่อเนอะเคยมีคนบอกว่าย่านเนี้ยน่ากลัวมากๆ เดินมาปุ๊บ ทุกๆหัวมุมตึกจะมีคนโดนฆ่า
อืม
แต่ที่นี่ก็ดูแบบสนุกสนานสดใสไม่มีใครเครียดกันดงเด็กวิ่งกันให้เต็มที่เลย คิดว่าอีกไม่นานเราจะถึงร้านอาหารเราค่ะ
อ๋อ นี่แหละครับ
ฮะ
ที่ใฝ่ฝัน
คืออะไรคะ
จอร์แดนสิบสอง
มันเป็นเหมือน culture ของเขาเนอะพอเขาเป็นคนดำเขาต้องใส่แบบ
โอ้ยสะท้อนน่ะ สีสันฉูดฉาด
อืม
สวยมาก ดูสีที่ เนี่ยคุณนี้ที่เรามี
อือฮึ
อันนี้มีนะแต่สีเนี้ย
ทุกคนพี่ท็อปงงแง บอกพามาดูวัฒนธรรมแอฟริกันจะมาลงทงรองเท้าอะไร โอ้ยเจ๋งอ่ะ ย่างกันหน้าบ้านเลย อยากรู้จริงเลยว่าเขามีกฎยังไงอะที่นิวยอร์กเรื่องการบาร์บีคิว
<laughs>
คือแบบนี่คือหน้าบ้านเขานะ คือบ้านเขาอยู่ตรงนี้เขาก็เดินมาแล้วเขาก็บาร์บีคิวตรงนี้เลย
<laughs>
เจ๋งมาก
กลิ่นหอมมาก
ใช่ แล้วเนี่ยเวลาใครเดินมาก็หยุดรถคุยกัน <laughs>
<laughs>
ไม่น่าเชื่อนะว่าในนิวยอร์กยังมีความเป็นชุมชนแบบนี้อยู่ด้วย เหมือนบ้านๆเหมือนหมู่บ้านเราเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็แบบเอ้ยบ้านอยู่ใกล้กันก็มากินด้วยกันเนี่ยือะไรเงี้ยเออ
อ ม เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นโบสถ์ จากโบสถ์ไปอีกนิดนึงเราก็จะถึงร้านอาหารเซเนกัลที่เขาบอกว่าอร่อยมากต้องมาลอง
ครับ
คือกู๊ดอะไปดูมาในตัวของ Time Out มันจะเป็นนิตยสารที่บอกว่าเราต้องกินอะไรที่ไหนบ้างอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกมานิวยอร์กอะอย่ากินแต่อาหารฝรั่งต้องกินอาหารแอฟริกันด้วย เพราะเขามีชุมชนเอ่อคนแอฟริกันเนี่ยเยอะมากที่นี่
อืม
ที่ต้องมาแล้วคือที่ harlem ซึ่งฟังตอนแรกก็แบบเอ้ย harlem น่ากลัวหรือเปล่า ปรากฏว่าเขาบอกจริงๆไม่น่ากลัวเลยนะย่านเนี้ย น่ากลัวอย่างเดียวว่าจะกินจนอ้วนค่ะ
<laughs>
เขามีหลายร้านมากนะแบบอาหารเอธิโอเปียก็มีร้านอาหารกาน่าก็มีร้านอาหารโมร็อกกันก็มี ซึ่งจริงๆแอฟริกาเป็นทวีปเนาะเหมือนเอเชีย
อ่า
ถ้าจะบอกว่าอาหารประเทศไหนเป็นยังไงอร่อยเหมือนกันไหมอย่างเงี้ยบางคนก็จะคิดว่าอาหารเอเชียเหมือนกันไม่เหมือนกัน
อืม
ของแอฟริกันเขาก็แตกต่างกันค่ะทุกคน
แต่ละโซน
ใช่ Excuse me, uh, we're looking for a restaurant called Pekin. Pe- a restaurant called Pekin.
Something You don't know the building number?
It's next to La Savane.
Oh, that's okay. You gotta go. You see the red truck?
Uh-huh.
Yeah, I think you gotta pass the red truck. You're gonna see the down there.
Oh, thank you.
On your right side.
We want to try the the food there.
Thank you.
Thank you. Thank you.
เดี๋ยวก่อน
เราเพิ่งรู้นะว่าคนที่เนี่ยเขาไม่พูดภาษาอังกฤษกัน เพราะว่าเขาเป็นคนแอฟริกันฝั่งตะวันตก เขาเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสมาก่อน
อ่าฮะ
เขาก็เลย parle français กูรู้แล้ว มันเป็นวันอีดจำได้มาที่เราไปฮ่องกงอ่ะ ตอนที่เราไปตึก
อ่า
ตึกชุงกิงอ่ะ
ชุงกิง
มันเป็นวันอีดเหมือนกัน พอออกอีดเขาก็จะเอาอาหารมาจัดปาร์ตี้กันแบ่งกันอ่าลาซาบานเห็นไหมคะ
มาแจกให้กิน
สีน้ำเงินน้ำตาลน้ำตาลตรงนั้น
อืม
เจอแล้ว เดี๋ยวเดินไปหาที่ข้ามกันค่ะ What about tomorrow?
ฮะ
Huh. Yeah, the Eid, right?
อาไปอีกไปไหนฮะ
กลับกลับไป เดี๋ยวค่อยมาใหม่
กลับไปไหนฮะ
ไม่รู้อะ วันที่สองนะคะ วันใหม่แล้วแต่เราเนี่ยกลับมาที่เดิม harlem คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อวานน่ะ คือมาเรา fail มาก มาเสร็จปุ๊บโมไว้อย่างดีเป้าหมายหลักคือมาทานอาหารแอฟริกัน เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีให้เลือกหลากหลาย แล้วที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับศูนย์กลางจักรวาลเลยนะคะ ของคนผิวสีแต่ว่า เมื่อวานดันเป็นวันหยุดของเขานะคะ ร้านก็เลยปิดเกือบหมดเลย กู๊ดก็เลยมาใหม่ค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารแอฟริกันกันค่ะคุณผู้ชม ที่นี่อ่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับ black เอ่อ Mecca of the Black หรือว่าเป็นศูนย์กลางของคนดำเลย คือไม่ใช่เฉพาะคนแอฟริกันอเมริกันที่เป็นคนที่อยู่ในในอเมริกาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าคนที่อพยพมาจากทวีปแอฟริกาเนี่ยเขาก็มาตั้งถิ่นฐานตั้งรกรากที่นี่เหมือนกัน เราก็เลยจะเห็นว่าเขามีวัฒนธรรมเนาะ มีเรื่องราวมีวิถีชีวิตต่างๆ ในย่าน harlem ที่แตกต่างจากย่านอื่นในนิวยอร์กเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยค่ะ ไม่มีขายของตรงนี้ด้วยนะ น่ารักจังเลยอะ
อืม
ตอนแรกอะคุณผู้ชมนึกว่าจะมีแต่ในตลาดเฉพาะเนอะ ปรากฏว่าไม่ใช่ที่นี่คือเนี่ยตามถนนหนทางก็จะขายเนอะเป็นพวกข้าวของจากแอฟริกา เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ตั้งร้าน มีน้ำหอมด้วย
อ๋อใช่ใช่มั้ย ใช่แหละตรงไปอีก
ใช่แหละ อ่า
นี่คนละร้านนี่
<laughs> ถูกแล้ว แต่มันปิดอีกแล้วอะทุกคน reopen soon เมื่อวานลาซาบานที่พามา มันเป็นร้านเอ่อ เซเนกัล อันนี้เป็นร้าน กาน่า ซึ่งก็ปิดไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ยอมแพ้
ก็ว่าทำไมคนละที่ ไปคนละร้านอยู่แล้ว
เนี่ย กูดเป็นไรก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชม อยากกินอาหารร้านไหนนะ ถ้าตั้งใจนะ จะปิดทุกทีแล้วเนี่ย ปิดสองร้านใส่กูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวซ้ายมือนี่ฮะ
ไม่เป็นไรเราไม่ยอมแพ้
มาม่า
เจอร้านปิดใส่สองร้านก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวกู๊ดเนี่ยจะพาทุกคนมารู้จักกับประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของคนแอฟริกันอเมริกันที่ harlem นั้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียกร้องความเท่าเทียมโอกาส และสิทธิเสรีภาพของคนแอฟริกันอเมริกันค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังเป็นย่านแรกๆในอเมริกาเลยที่มีร้านค้าโรงแรม แหล่งบันเทิง ซึ่งเปิดโอกาสให้ชาวแอฟริกันอเมริกันได้มาเข้าพักมาใช้บริการหรือว่ามาแสดงฝีมือด้วยค่ะ
เดินมาสักพักหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่าบริเวณรอบๆเลยนะคะ จะเป็นที่อยู่เป็นชุมชนของคนแอฟริกันค่ะ ทั้งที่อยู่ในอเมริกาแล้วก็ที่อพยพมาด้วยนะคะ แต่นอกจากนั้นค่ะที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้น จุดก่อกำเนิดของการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพแล้วก็ความเท่าเทียมกัน โดยไม่แบ่งแยกสีผิวนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในอเมริกาเนี่ยเมื่อไม่ถึงร้อยกว่าปีค่ะ เขาจะมีการแบ่งแยกกันค่ะ อย่างเช่น คนยุโรปนะคะ อยู่โรงแรมนี้ได้ ทานอาหารที่นี่ได้ เข้าห้องน้ำที่นี่ได้ แต่คนแอฟริกันอเมริกันนั้นไม่สามารถเข้าห้องน้ำที่นี่ได้ ไม่สามารถอยู่โรงแรมนี้ได้ ที่นี่อะค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการมีธุรกิจที่ต้อนรับนะคะ คนแอฟริกันอเมริกันค่ะ อย่างที่แรกเลยนะคะ ตรงโน้นเห็นไหมคะ เขาเรียกกันว่า Hotel Terrace นั่นเองค่ะ โรงแรมแห่งแรกเลยนะคะ อายุเกือบร้อยปีที่ต้อนรับนะคะ คนแอฟริกันอเมริกันนั่นเอง ในสมัยก่อนเนี่ย ที่นี่จะเป็นที่พักของดารา นักแสดง นักร้องนะคะ รวมถึงนักมวย ซึ่งเป็นคนแอฟริกันอเมริกันที่มีชื่อเสียง มีใครบ้างใช่ไหมคะ ถ้าเอาที่ทุกคนต้องรู้จักกันแน่นอนก็คือนักมวยค่ะ มูฮัมหมัดอาลี หรือว่านักร้องนะคะ อย่างคุณเอลล่าฟิตซ์เจอรัลด์หรือ ถ้าล่าสุดเลยจิมมี่เฮนดริกซ์ค่ะ มือกีตาร์ขวัญใจของหนุ่มๆ หลายๆ คนนะคะ ทั้งหมดทุกคนนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนแอฟริกันอเมริกันค่ะ จะไม่สามารถไปพักที่โรงแรมอื่นได้เลย ต้องมาที่โรงแรมนี้แห่งเดียวเท่านั้น ก็เลยเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เริ่มมีธุรกิจของคนดำมากขึ้นในย่านนี้นั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นโรงละครที่เกิดขึ้นมาค่ะ เพื่อการแสดงถึงศักยภาพของคนแอฟริกันอเมริกันค่ะ อยู่ตรงหน้านั้นเลย Apollo Theater นั่นเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ตรงนู้นเลยนะคะ มีป้ายสีแดงๆอพอลโลค่ะ จะเป็นตึกทรงโบราณโบราณกรีกผสมโรมันนะคะ ที่นั่นเนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับการเริ่มต้นการมีนักแสดงนักดนตรีนะคะ แล้วก็นักร้องที่เป็นคนแอฟริกันอเมริกันค่ะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าโรงละครแบบนี้นะคะ คนแอฟริกันอเมริกันเนี่ยไม่สามารถเข้าไปชมได้ หรือจะแสดงเนี่ยก็ไม่ได้ ใครอยากเป็นนักร้องนักแสดงนักดนตรีไม่มีทางทำได้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่นี่ค่ะ ที่แรกเลยนะคะ ที่เขายอมให้มีการนำคนแอฟริกันอเมริกันเนี่ยเข้ามาชมแล้วก็เป็นนักแสดงได้ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขานะคะ ที่ทำให้ที่เนี่ยเป็นตำนานเลยคืออะไรรู้ไหมคะ เขาเป็นจุดที่มีการทำสิ่งที่เรียกว่า Amateur Night ค่ะ หรือถ้าบ้านเราเนี่ยก็เหมือนกับการแข่งขันการร้องเพลงค่ะ เป็นการออดิชั่นกันนะคะ คนแอฟริกันอเมริกันที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการร้องเพลงและดนตรี ก็จะมาร้องเพลงและดนตรีกันที่นี่ แต่ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าผู้ชมโหดมากค่ะ ถ้าสมมุติว่าร้องเพลงเล่นดนตรีไม่ถูกใจปุ๊บ ส่งเสียงโห่ส่งเสียงไล่เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Sweep Man ค่ะ คอยทำหน้าที่นะคะ มีไม้กวาดเลย แล้วก็ปัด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  ให้คนที่ร้องไม่เก่งเล่นไม่ดีเนี่ยตกเวทีไปนั่นเอง แต่รู้ไหมคะที่นี่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน อย่างน้อยก็สองคนด้วยกันแหละค่ะคุณผู้ชม คนแรกนะคะจิมมี่เฮนดริกซ์ค่ะ นักกีตาร์ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ชนะรางวัลจากที่นี่ค่ะ ส่วนคนที่สองนะคะ ถ้าย้อนกลับไปอีกค่ะก็คือสาวสวยคุณเอลล่าฟิตซ์เจอรัลด์นั่นเอง เป็นนักร้องนะคะ เพลงแจ๊สที่เสียงมีพลังมากๆ ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ถ้ามาในช่วงแดดร่มลมตกเย็นๆนะคะ จะมีคนมาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีนั่นเองค่ะ
และทุกวันนี้นะคะ ต้องบอกว่า harlem เนี่ยก็ยังเป็นศูนย์รวมเหล่าร้านค้าของคนแอฟริกันเพื่อคนแอฟริกันนับร้อยนับพัน ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าสไตล์แอฟริกัน ร้านทำผมที่เชี่ยวชาญด้านการถักการต่อผมแบบแอฟริกัน และที่ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน ก็คือร้านรองเท้าผ้าใบ หรือที่นี่เนี่ยเขาเรียกกันว่า sneaker เพราะ harlem เป็นแหล่งรวมร้านลับนับสิบ ที่เขาเฟ้นหารองเท้าผ้าใบรุ่นสุดพิเศษ sneakerhead มาที่นี่แล้วนะคะ ต้องเสียทรัพย์ ซื้อรองเท้าผ้าใบกลับไปนับสิบแน่นอนค่ะ
นี่จะบอกว่าอาหารอันเนี้ยจะคล้ายๆกับ เค เอฟ ซี บ้านเราอะแหละ มันจะมีพวกแบบของทอด ของย่าง พวกมันๆ อะไรที่ทานแล้วรู้สึกแบบอื้อหืออร่อยมากอย่างเงี้ย เครียดๆมากินปุ๊บหายเครียดเลย คนเยอะมากค่ะทุกคน คือร้านเนี้ยเขาเปิดมาประมาณ หกสิบ กว่าปีแล้วเนาะ แล้วก็จะกลายเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือน ร้านอาหารประจำหมู่บ้านอย่างเงี้ยเหรอ ร้านอาหารประจำชุมชนอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ท้องถิ่น
ตอนนี้คือ สิบเอ็ดโมงมาเปิดปุ๊บคนก็มาออกันเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยขึ้นชื่อมากไก่ เอ่อ ribs นี่คืออะไรนะคะซี่โครง
เป็น
ซี่โครงหมู
ตัวซี่โครงอ่า
แล้วซอสเยิ้มๆเนาะ ตามสไตล์เหมือนอเมริกาทางตอนใต้อย่างเงี้ย อื้อหือ แล้วดูทุกคนสิคะ นั่งกินกันเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรารอโต๊ะก่อนหลังจากโกลาหลย่อมๆไปแล้วนะคะ ฝนตกลงมาใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ฝนก็หยุดตกแล้วค่ะ คุณผู้ชม เหมือนตกลงมาให้เราตื่นเต้นเล่นเฉยๆนะ เห็นไหม คือข้างหลังทุกคนน่ะ ตอนแรกคือวุ่นวายกันมาก หาถุงพลาสติกหาอะไรมาคลุม ตอนนี้ผ่านไป สิบ นาที เรียบร้อยค่ะ ทานได้แล้ว พอดีกับอาหารมาเลย ที่เราสั่งไปมีอะไรบ้าง นี่ อันนี้ butter corn นะคะ เหมือนข้าวโพดอบเนยเลย
ใช่
อืม นี่
ควันขึ้นฉุยเลยฮะ
มีขนมปังกระเทียม แล้วก็นี่จานเด็ดเลย โอ้ยร้อน
ระวังนะ
นี่ค่ะ
อืม
อาหารทางใต้นะคะ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาจะขึ้นชื่ออย่าง mac and cheese แมกกาโรนีใส่ชีสเยอะๆ เน้นๆ ribs นะคะ ก็คือซี่โครงหมูค่ะ ที่เขาจะมีซอสเฉพาะตัวเนาะ เหมือนซอสบาร์บีคิวอะ เปรี้ยวหวานเผ็ดนิดๆ แล้วก็นี่เลย
ไก่ทอด fried chicken เขาบอกว่าของเด็ดของร้านนี้เลยนะคะ ใครมาที่ซิลเวียเนี่ยต้องมาทานกัน ซึ่งไม่ได้มีแต่คนในท้องถิ่นนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคนมีชื่อเสียงระดับโลกอย่างใครบ้าง ประธานาธิบดีก็เคยมาทานค่ะ บิลคลินตันชอบไก่ทอดที่นี่มาก บารักโอบามาก็มาทานนะคะ หรือนักร้องบรูโนมาส วูปี้โกเบิร์กนะคะ แม้แต่ฝนเนี่ย ดูดิรังแกมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ท้องฟ้าที่นี่อ่ะบิลคลินตันบรูโนมาส บารักโอบามา วูปี้โกเบิร์กนะคะ คนเด่นคนดังเนี่ยของอเมริกาก็มาทานที่นี่กัน เขาก็เลยบอกว่าถ้ามา harlem แล้วเนี่ยต้องมาทานที่ร้านซิลเวียให้ได้ มาดูดีกว่าว่าทำไมเขาถึงบอกว่าร้านนี้เป็น Queen of Soul Food หรือว่าเป็นราชินีแห่งอาหารโซลค่ะ Mac and cheese อันนี้เหมือนเครื่องเคียง ถ้าเป็นบ้านเราเราจะทานพวกไก่อย่างนี้กับข้าวใช่ไหมคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าทางใต้เนี่ย มักกะโรนี ไม่ใช่ mac กับชีส น่าจะเป็นชีสใส่เยอะๆ แล้วก็โรยมักกะโรนีนิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้กลิ่นชีสเยอะมากนะหอมอร่อย อืม นี่ค่ะ ซี่โครงเขาใหญ่มาก กลิ่นซอสบาร์บีคิวหอมมาก เมื่อกี้คือได้กลิ่นปุ๊บหิวเลย มันเป็นกลิ่นซอสที่เครื่องเทศไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่มันรู้สึกได้ถึงความหวานอะเหมือนที่เนี่ยอาหารเขาจะเน้นหวานเนาะ หวานนำ
เน้นหวาน
อืม
หวานจัดๆเลยฮะ
อืม หวานจริงค่ะ อืม คือถ้าเราสังเกตดูอะค่ะคุณผู้ชม อาหารเขาอะส่วนผสมมันไม่ได้มีราคาแพงไม่ได้หายากเนาะ แต่มันพอเอามาผสมรวมกันแล้ว มันอร่อยมาก อืม
น่าจะได้อยู่
ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะคะเพราะว่ามันยาก
อืมมันจะบอกอยู่ไม่น่าถนัดนะ
กระเทียมหอม
อืม
มีเกลือนิดๆด้วย อืม แต่เขาบอกแล้วค่ะว่าที่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารทอด ทอดแบบกรอบ ได้ยินเสียงแบบกรึบเวลากัดลงไปนะคะ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองกินนี่ดีกว่า เขาบอกก็เป็นอาหารบ้านๆเนาะ ก็ข้าวโพดอบเนยค่ะ อืม เนยเยอะมาก น้ำตาลเยอะมาก อืม แต่อร่อย
อย่างที่บอกไปอะค่ะคุณผู้ชม soul food เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความเป็นแอฟริกันอเมริกันมากๆเลย จุดเริ่มต้นจริงๆมันมาจากทางตอนใต้ ซึ่งในสมัยก่อนโน้นน่ะคือคนแอฟริกันอเมริกันเนี่ยก็จะถูกใช้งานเป็นทาสในไร่เนาะไม่ว่าจะเป็น ไร่ผลไม้หรือว่าไร่ฝ้ายนั่นเอง ทีเนี้ยค่ะเขาก็จะไม่มีอาหารมากมายก็จะมีแต่ อาหารบางอย่างพื้นๆมากๆเลยที่นายจ้างเนี่ยจัดหาไว้ให้ แล้วก็จะมีการผสมเอาพวกผักผลไม้ต่างๆที่สามารถหาได้ทั่วไปในไร่นั่นแหละค่ะมาผสมรวมกัน มันทำให้เป็นอาหารที่สื่อถึงภูมิปัญญาของคนแอฟริกันอเมริกันมากเลยนะคะ อาหารไม่กี่อย่างราคาไม่แพง แต่ใช้ฝีมือใช้ภูมิปัญญาทำให้ออกมาอร่อยแบบนี้ค่ะ ตอนแรกๆก็ไม่มีใครทานกันหรอกค่ะ แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยพอมีการเลิกทาสใช่ไหมคะ คนที่เคยอยู่ที่ไร่เนี่ยเขาก็ออกไปทำงานอย่างอื่น ส่วนใหญ่ไปทำงานเป็นอะไร เป็นแม่บ้านค่ะ เป็นคนครัวให้กับครอบครัวของคนยุโรป เป็นคนเลี้ยงเด็กด้วย ใครถ้าเคยดูเรื่อง The Help จะเห็นว่า nanny หรือว่าพี่เลี้ยงเด็กเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแอฟริกันอเมริกัน เขาก็เอาอาหารแบบนี้แหละค่ะ ไปทำให้น้องๆ หนูๆทานกัน พอโตขึ้นมาก็เลยชอบอาหารแอฟริกันอเมริกันที่คนอเมริกันเนี่ยเรียกกันว่า soul food นั่นเอง กินต่อดีกว่าค่ะ รู้สึกฝนไล่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรีบกินก่อนที่พายุจะมาอีกรอบนึงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน พามาเที่ยว harlem ที่เขาเรียกกันว่า Black Mecca หรือว่าศูนย์รวมหัวใจของชาวแอฟริกันกันแล้วในวันนี้ คิดว่าทุกคนเนี่ยก็คงได้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ และความมีมิตรไมตรีของผู้คนใน harlem กันแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่านี่แหละค่ะ อีกหนึ่งย่านในนิวยอร์กที่พลาดแล้วต้องเสียใจแน่นอนค่ะ